สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมคลิปนี้ก็จะเป็นคลิปความรักนะคะประจำวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด มีนาคมค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะไปดูสถานการณ์ความรักของคุณจะเป็นอย่างไรกันบ้างก่อนอื่นขอดูพลังงานของเพื่อนๆชาวธาตุลมก่อนนะคะ ตอนนี้ สถานการณ์ความรักของคุณเป็นอย่างไรค่ะเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ ชาวธาตุลมนะคะได้อัศวินไม้ อ่าเด็กถือเหรียญนะคะ หกดาบ ห้าดาบค่ะ แล้วก็ได้ไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ดูเหมือนกับว่าสถานการณ์ในชีวิตของคุณเนี่ยมีงานงานแล้วก็งานคือต้องบอกว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วเนี่ยก็คือดีดีแล้วนะคะแต่ถ้าใครอันนี้อันนี้บ่งบอกถึง energy ของคนที่เหมือนกับ โดดเดี่ยวเนาะเหมือนกับโดดเดี่ยวอยู่คนเดียวมานานหรือบางทีก็อาจจะรอคอยว่าเมื่อไรนะคะเมื่อไหร่จะได้เจอคู่หรือบางคนเนี่ยทะเลาะกันขัดแย้งกันอยู่ด้วยกันแล้วตีกันนะคะตีกันไม่ลงรอยกันก็ทะเลาะกันไม่เคยแบบเอ่อเข้าอกเข้าใจกันเลยอยู่ใกล้กันไม่ได้นะคะประมาณนี้เนาะก็จะเหมือนกับเอออาจจะมีปัญหากันไม่คุยกัน แล้วก็เวลาที่อยู่ห่างกันก็คิดถึงกันอันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกัน อาจจะเป็นสถานการณ์ความรักนะคะสำหรับคนที่มีประเด็นนะมีประเด็นแล้วก็เวลาอยู่ใกล้กันไม่ได้ทะเลาะกันใช่ไหมเวลาอยู่ห่างกันเนี่ยก็อยากจะมาหากันคิดถึงกันเอ๊ะทำไมถึงเป็นแบบนั้นนะคะดูเหมือนกับว่าอยู่คนเดียวก็เหงานะคะรอคอยการได้พบได้เจอหรือบางคนเนี่ยเอ่ออาจจะ อาจจะอยู่ในสถานการณ์ของของความโสดนะคะอาจจะเป็นคนโสดเลยเพราะว่า เอ่อ เวลาที่มีคู่เนี่ยมันเหมือนช่วงนี้เนี่ยเจอใครเนี่ยก็คุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องก็เป็นไปได้นะเพราะห้าดาบกับห้าไม้เท้าเนี่ย เจอบางทีเนี่ยเจอคนที่ถูกอกถูกใจเจอคนที่ใช่พอเข้าไปสานสัมพันธ์พอเข้าไปอยากจะเอออยากจะพูดอยากจะคุยมันก็เหมือนกับคุยกันไม่รู้เรื่องแล้วก็กลายเป็นทะเลาะกันกลายเป็นขัดแย้งกันมันเหมือนต่างคนต่างแข็งต่างคนต่างมีอีโก้อะไรประมาณนี้ค่ะมันเหมือนจังหวะดวงความรักของคุณเนี่ยมันไม่ค่อยรู้เห็นเป็นใจกับคุณเลยนะคะชาวธาตุลมนะช่วงนี้ก็ ถามว่าอยากมีความรักไหมก็อยากมีอยากกลับไปปรับความเข้าใจกันไหมก็อยากอยากเจอกันไหมก็อยากทีนี้มันก็เหมือนกับว่าก็รู้ตัวแหละว่าเออคนที่คุณคนที่คุณทะเลาะด้วยเนี่ยคนที่แตกหักกับคุณเนี่ยเขาก็อาจจะเป็นคนใจแข็งอาจจะเป็นคนที่มีอีโก้นะคะ มากๆบางครั้งเนี่ยมากกว่าคุณอีกคุณก็เลยรู้สึกว่าเอ๊ะถ้าคุณจะไปง้อเขาหรือคุณจะไปปรับความเข้าใจกับเขาเนี่ยเขาจะรับอ่ารับ ยินดีต้อนรับคุณหรือเปล่า เขาจะปรับความเข้าใจกับคุณหรือเปล่า หรือจะไปตีกันอีกทะเลาะกันอีกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะคะ แต่ถ้าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วก็ขอให้รักกันนะคะ ก็ไม่ต้องกังวลกับพลังงานนี้อะเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่า สองสัปดาห์นี้ความรักของชาวธาตุลมจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ บางคนรอเวลานะ รอให้แบบว่า เอ่อ ใจเย็นลงอ่ะ อย่ารอให้เขาใจเย็น แต่ก็ไม่รู้ว่าเขาว่าจะ อภัยให้คุณหรือเปล่า ไม่รู้ว่าไม่รู้ว่าจะจะกลับมาคุยกับคุณหรือเปล่า รอคอยนะ อดทนรอคอย อ่ะ ลองดูแล้วกันนะคะว่า สองสัปดาห์นี้จะเป็นอย่างไร ความรักชาวธาตุลม Seven of Cups อ่า ยังเหงาเหงาอยู่นะ ยังเหงาเหงา ยังรู้สึกลอยเคว้งคว้างกลางอากาศ ไม่รู้ว่าจะตัดสินใจเลือกที่จะทำยังไงดี จะไปต่อหรือพอแค่นี้ ยังคงคิดถึงนะ ยังคงคิดถึง หรือว่าจะ หรือว่าจะเลือก หรือว่าจะรอโอกาส เอ่อ ดีๆ อ่า รอรักครั้งใหม่ เลือกคนใหม่ๆไปเลย หรือจะกลับไป ก็ค่อนข้างที่จะสับสน ค่อนข้างที่จะใจลอย ค่อนข้างที่จะปลีกวิเวกอยู่กับตัวเองยังไม่รู้ว่าตัวเองจะตัดสินใจจะเลือกยังไงจะเอายังไงดีนะคะ <laughs> The Sun เอ่อ ณ ณ ตอนนี้ถามว่าคุณมีความสุขกับชีวิตไหม ณ เรื่องอื่นๆคุณมีความสุขหมดเลยนะ เรื่องการงานเรื่องอื่นๆ การเงินการทองนู่นนี่นั่นคุณแฮปปี้คุณจัดการได้อย่างลงตัว ก็มีแค่เรื่องความรักนี่แหละที่ทำให้คุณเนี่ย เอ่อ กำลังรู้สึกว่า จะเอายังไงดี ถ้าเจอความรักที่ดีรับรองนะคะ เพื่อนๆชาวธาตุลม คุณจะรู้สึกสมบูรณ์แบบ คุณจะรู้สึกว่า เออ เนี่ยแหละมันเติมเต็ม คุณยังมีความหวังกับความรักนะ ยังมีความหวัง แต่ไอ้ความหวังเนี่ย เอ้ย มันจะกลับไปคุยกับคนเดิมๆ หรือจะได้เจอกับรักครั้งใหม่ หรือเราจะเปิดใจ หรือจะมีใครเข้ามา มันตอบตัวเองไม่ได้ใช่ไหมคะ ในช่วงจังหวะนี้ จริงๆตัวของคุณเองนั้นก็เป็นคนที่มีอีโก้นะ เป็นคนที่มีศักดิ์ศรี เป็นคนที่แบบมั่นใจในตัวเองสุดๆไปเลยนะคะ เอ่อ แต่บางทีเนี่ยหัวใจเนี่ยที่มันรู้สึกว่าก็ไปตกหลุมรักเขาแหละ แต่เขาทำไมไม่รับรักเรา เขาทำไมไม่เป็นมิตรกับเราเลย ทำไมคุยกันไม่รู้เรื่องเลย ทำไมเขายอมรับในความเป็นตัวเราไม่ได้หรอ บางครั้งตัวของคุณเองเนี่ยก็ต้องกลับมาพิจารณาตัวเองนะ เพราะบางทีนะหนึ่งเลยคุณอาจจะ อาจจะอ่อนไม่เป็น อาจจะไม่อ่อนโยน อาจจะไม่ดูแบบนุ่มนวลอะไรแบบนี้ค่ะ แต่ข้อดีในตัวของคุณเนี่ยมันมีอยู่ตรงที่ว่าคุณดูอบอุ่น คุณดูจริงใจ คุณดูจริงจัง คุณดูชัดเจนนะคะ แต่มันต้องมีในเรื่องของความอ่อนโยน ความอ่อนหวาน ความเข้าใจด้วย บางทีคุณก็อาจจะเอาแต่ใจตัวเองนะคะ ใช่ไหม เอาแต่ใจตัวเอง อยากจะให้เขาเนี่ยตามใจคุณทุกสิ่งทุกอย่าง บางครั้งมันก็ต้องคนละครึ่ง บางครั้งคุณก็ต้องเข้าใจในตัวของเขาด้วย นะคะ โอเคค่ะ อ่ะ สองสัปดาห์นี้ สามเหรียญ ถ้า ถ้าสมมุติว่าลดอีโก้ลงมาสักนิดนึง แล้วลองไป เออ ลองไปสะกิดเขาหน่อยสิ เพราะว่าเขาก็ยังอาจจะคิดถึงคุณอยู่ก็ได้ ก็มองว่าจะมีการได้กลับมาปรับความเข้าใจกลับมาคุยกันอยู่นะ แต่คุณต้องนะคะ อารมณ์และความรู้สึก อีโก้อัตตาตัวตนเนี่ยวางลงสักนิดนึง แล้วก็ลองปรับความเข้าใจลองคุยกันค่ะ สำหรับคนที่มีประเด็นนะ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายนะคะ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายที่อ่อนโยนลงแล้วก็ แล้วก็ อ่า แล้วก็แบบต้องไปง้อเขาสักนิดนึง ก็มองว่าจะมีการกลับมาปรับความเข้าใจ กลับมาคุยกัน กลับมาสานสัมพันธ์กันต่อได้นะ สามถ้วยเนี่ย บางครั้งอาจจะ อ่า ถ้า ถ้ามีคนกลางที่สานสัมพันธ์ให้คุณได้นะคะ คุณลองใช้คนกลางดูก็ได้นะ ใช้เพื่อนสนิทอะไรอย่างเงี้ยที่รู้จักกับคู่ของคุณกับแฟนของคุณ หรืออาจจะให้ใครเป็น เอ่อ เป็น เป็นอะไรเนี่ย เป็นแม่สื่อ เป็นพ่อ พ่อสื่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็อาจจะเป็นคนในแวดวงที่รู้จักคุณรู้จักเขาเนี่ยก็ว่ากันไปถ้ามีนะ แต่ถ้าไม่มีก็คุณก็ต้อง ปฏิบัติการด้วยตัวของคุณเอง แต่ก็ยังมองว่ารักนี้จะกลับมา happy ending กันเหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นหลังจากนี้ถ้าสถานการณ์กลับมาเหมือนเดิมแล้วเนี่ย คุณก็ต้องลดอีโก้ลงสักนิดหนึ่งเนาะ อืม ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีกคะ ไพ่อยากบอกอะไรกับคุณอีก เก้าไม้เท้า ความรักความสัมพันธ์ เด็กถือดาบ เจ็ดเหรียญนะคะ ราชินีไม้เท้า เอ๊ะ หรือว่าคุณจะได้เจอ อ่า สำหรับคนที่แบบ เอ่อ คนที่แบบเป็นโสดก็แล้วกันเนาะ เป็นโสดนะ น่าจะรอคอยใครสักคนหนึ่งมานานเนี่ย คุณมีโอกาสที่จะได้เจอกับชาวธาตุไฟ เมษสิงห์ธนูนะ คุณชาวธาตุลมนะคะ ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู คนคนนี้เป็นคนที่ขยันขันแข็งในเรื่องของการทำงาน อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่าคุณนะคะ เอ่อ ทีนี้เนี่ยในดวงของคุณเนี่ย มันเหมือนกับว่าช่วงนี้คุณจะเจอคนที่ คุณจะเจอคนที่แข็งอะ แข็งเหมือนกันกับคุณนั่นแหละ เอ่อ คุณจะเจอคนที่เก่ง คุณจะเจอคนที่ขยันทำงาน แต่ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอาจจะไม่ค่อยโรแมนติกเหมือนกันกับคุณด้วย เพราะฉะนั้นสาเหตุที่มันจะเกิดขึ้นในเรื่องของห้าดาบกับห้าไม้เท้า คือความขัดแย้งคุยกันแล้วไม่ค่อยยอมกันเนี่ยมันจะเกิดขึ้นได้ เพราะฉะนั้นการที่คุณได้เข้ามาฟังคลิปนี้ คุณอาจจะต้องเป็นฝ่ายเสียสละที่ต้องอ่อนโยน อ่อนโยนลงมาใจเย็นๆ ค่อยๆพิจารณา คุณต้องควบคุมตัวเอง เพราะคุณอาจจะได้เจอกับคนที่คล้ายๆกับคุณนะคะ คือเขาจะมีความเป็นตัวเอง มีอีโก้ แล้วก็ เอ่อแต่เขาเป็นคนหน้าตาดีนะ เป็นคนรูปร่างหน้าตาดีแล้วก็มีเสน่ห์มากๆ ขยันขันแข็ง โอ้โหแบบ น่าจะถูกสเปคคุณเลยแหละ แต่คุณก็ต้องปราบเขาให้อยู่เหมือนกันนะคะ คุณก็ต้องปราบเขาแต่วิธีการปราบเขาเนี่ย คุณอาจจะต้องปราบตัวเองให้ลงมาอ่อนโยนก่อนนะ แต่คุณจะได้เจอคนที่ดี คนที่เหมาะสม คนที่ได้อยู่เคียงข้างกันจริงๆนี่แหละคือความหวังของคุณ ถ้าคุณโสดนะ คุณชีวิตของคุณนะคุณยังคงมีความหวังนะคะ ยังคงมีความหวังในชีวิตความหวังของคุณนะในสองสัปดาห์นี้ก็จะกลายเป็นจริง แต่ว่าอันอาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะ so Four of Swords อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะ ที่คุณจะต้องเรียนรู้ที่คุณจะต้องเข้าใจที่คุณจะต้องแบบเหมือนกับว่าลดความเป็นตัวเองลงมาแต่ไม่ได้หมายความว่าลดศักดิ์ศรีหรือจะต้องแบบว่าโอ้โหนอบน้อมซะขนาดนั้นนะคืออยากให้คุณเนี่ย เอ่อ ใช้เหตุและผลมากกว่าการใช้อารมณ์ เพราะว่าดู energy ของคุณนะคุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างที่จะใช้อารมณ์ แต่คนคนนี้ถึงแม้ว่าเขาจะเป็นคนที่อาจจะมีอีโก้หรืออะไรเงี้ย แต่เขาก็น่าจะเป็นคนที่มีเหตุผลนะคะ มากกว่าการใช้อารมณ์เหมือนกันเอ่อมากกว่าคุณอีก คุณอาจจะเป็นคนที่ใช้อารมณ์มากกว่าเขา แต่เขาอาจจะเป็นคนที่มีเหตุผลและใช้อารมณ์น้อยกว่าคุณ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้า เปิดใจแล้วก็ถ้าลองเรียนรู้กันจริงๆเนี่ยคุณอาจจะเหนื่อยนิดนึงกับการปรับตัวเองนะคะ แต่คุณเขามองว่าจะเคียงคู่กันได้จะไปกันได้นะคะ แค่แรกๆมันอาจจะลิ้นกับฟันบ้างบ่อยๆ อยู่ที่การควบคุมของคุณค่ะนะคะ คนโสด อ่ะอย่าไพ่อยากบอกอะไรคุณอีกคะ เอาเป็นว่าคนที่มีปัญหากันเนี่ย คุณจะได้กลับมาปรับความเข้าใจนะ ได้ไพ่ห้าดาบ ห้าดาบกับห้าดาบเหมือนกันเลย เป็นอะไรนะคะ เดี๋ยวไฟลุกอีก ควบคุมอารมณ์นะ ชาวธาตุลม เจอกันไฟลุกเลยอะ่ะ เหมือนกับ ไม่ค่อยยอมกันอะ่ะ แฮงแมน ไพ่พระฤาษีนะคะ ไพ่หนึ่งดาบ แล้วก็ไพ่เด็กถือถ้วยสำหรับความความรักที่เป็นความรักแบบเขาเรียกว่ารักต่างวัยมากๆเงี้ย ถ้าสมมติว่าคุณได้เจอกับคนที่อายุมากกว่าคุณเลยนะคะ คุณอาจจะเจอกับชาวราศีกัน หรืออาจจะเป็นธาตุลมเหมือนกันกับคุณก็ได้นะคะ มิถุนตุลกุมหรือราศีกันนะคะเอ่อมันก็เหมือนกับว่าถ้าคุณได้เจอคนที่อายุมากกว่า คุณก็จะได้เจอกับผู้ใหญ่หัวดื้อเออเขาจะหัวดื้อเขาจะเหมือนกับค่อนข้างที่จะดื้อทำตัวเหมือนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ประมาณนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยความรักของคุณค่อนข้างที่จะเหนื่อยนิดนึงนะ เอ่อกลับมาเจอกันก็จริงนะบางบางคู่เนี่ยกลับมาเจอกันห่างหายกันไปก็คิดถึงกันพอกลับมาเจอกันอะห้าห้าดาบนะคะ ทะเลาะกันอีกแล้วไม่ยอมกันอีกแล้วปัญหาเดิมๆเนี่ยมันมันมันจะเกิดขึ้น ทีนี้พอปัญหาเดิมๆเกิดขึ้นเนี่ยรักก็รักทุกข์ทรมานก็ทุกข์ทรมานทำยังไงถึงจะทำให้คนเนี้ยคนเนี้ยคนที่เป็นผู้ใหญ่แล้วก็มีความดื้อเนี่ยให้เขาเข้าใจให้เขายอมรับให้เขามีเหตุมีผลให้เขาแบบ ไม่ใช่ผู้ใหญ่หัวดื้อเนาะ <laughs> บางทีคนอายุเยอะแล้วหัวดื้อเนี่ยค่อนข้างที่จะปราบยากเหมือนกันนะคะ <laughs> อ่า คือ คุณเองก็ต้องใจเย็นๆเนาะ ถ้ารักนะ ถ้ารักนะ คุณเองก็ต้องใจเย็นใจเย็นๆ ค่อยๆเรียนรู้กันไป ค่อยๆศึกษากันไป ค่อยๆแบบทำความเข้าใจเขา ค่อยๆดูเขาว่าเขาอะ ค่อยๆสังเกตเขา ค่อยๆพิจารณาเขา เขาต้องการอะไร เขากำลังเรียกร้องความสนใจอะไร เขาปรารถนาสิ่งใดให้คุณทำอะไร เขาอยากให้คุณเชื่อ เชื่อฟังเขาเหรอ เพราะ energy ของเขาเนี่ย ราศีกันเนี่ย หรือว่าไพ่ใบเนี้ย คนเนี้ย เขาเหมือนตัวเขาเองเนี่ย เขาเหมือนครูบาอาจารย์ เขาเหมือนคนที่มีความรู้ เขาเหมือน เขาเหมือนกับเขาเรียนสูง หรือเขาเป็นคนที่แบบว่า เอ่อ ก่อนหน้านี้เขาอาจจะทำอาชีพอะไรที่เกี่ยวกับคนนับหน้าถือตา คนเชื่อฟังเขา มีลูกศิษย์ลูกหาเยอะ แล้วเขาก็ มองว่าคุณเองเนี่ยก็เป็นเด็กคนหนึ่ง เป็นเด็กน้อยคนหนึ่งแบบเนี้ย อยากจะสอนคุณ อยากจะ เอ่อ ให้คุณเนี่ยเชื่อฟังเขา เพราะฉะนั้นเนี่ย ลองเชื่อฟังเขาดู ลองดูซิว่าเขาจะพูดอะไร ลองดูซิพิจารณาดูซิว่า เอ่อ ทัศนคติของเขา mindset ของเขาเป็นยังไง ลองพิจารณาดูนะคะ ก็เชื่อว่ามันจะแก้ปัญหาไปได้ คืออย่าไปโต้เถียง อย่าไปทะเลาะ ให้คุณลองฟังเขาดูนะคะ แล้วก็ เอ่อ พิจารณาแล้วก็ทำความเข้าใจในความเป็นเขาสักนิดนึง ก็เชื่อว่ามันน่าจะเป็นวิธี วิธีแก้ปัญหาที่ดี ไม่อย่างนั้นพอเจอกัน ทะเลาะกันไฟลุกอีกเนาะ อืม อ่ะ มีอะไรที่ไพ่อยากจะบอกเพิ่มเติมคะในสองสัปดาห์นี้ ราชาถือเหรียญ เด็กถือเหรียญ แล้วก็สี่ถ้วยนะคะ ห้าถ้วย แปดเหรียญ อืม พลังงานความรักเนี่ยคือต้องบอกว่าค่อนข้างนะคะ ค่อนข้างที่จะ ค่อนข้างที่จะไม่ค่อยชัดเจน ค่อนข้างที่จะคลุมเครือ ค่อนข้างที่จะแบบไม่ค่อยโปร่งใสสักเท่าไหร่ อันนี้ก็อาจจะเป็นแค่ในช่วงสองสัปดาห์นี้เนาะ สำหรับคนที่ เอ่อ คนโสดบ้าง คนทะเลาะกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง กลับมาแล้วก็ยัง ก็ยังมีแบบความรู้สึกขุ่นข้องหมองใจ คือบางทีเนี่ยต้องบอกว่ามันมีความต้องการเหมือนกัน นะคะ สำหรับคุณและเขา เช่น ตัวของคุณเอง คุณก็อยากให้คนรักเนี่ยเอาใจใส่คุณ เชื่อ เชื่อคุณ อ่า ดูแลคุณอะไรคุณเป็นอย่างดี อยากจะ คือต่างคนก็อาจจะเป็นไปได้ว่าต่างคนก็ต่างทำงานเหนื่อยอะ อ่ะ พอต่างคนต่างทำงานเหนื่อย พอมาเจอ พอกลับบ้านมาเจอกันสมมตินะ หรือว่า เอ่อ เหมือนกับ ก็อยากให้แฟนอะเอาใจใส่ คุณก็อยากให้เขาเอาใจใส่คุณ เขาก็อยากให้คุณเอาใจใส่เขา บางทีพอมันต้องการในสิ่งเดียวกันเนี่ย แล้วก็ไม่พูด พอไม่พูดปุ๊บ มันก็เกิดมีอีโก้ขึ้นมาในใจนะคะ คือต่างคนก็ต่างมีดีไง ต่างคนก็ต่างมีหน้าที่การงานที่ดี ต่างคนก็ต่างแบบมีดีอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากให้คนนึงเนี่ย support เอาใจใส่ คือตรงนี้มันเป็นอะไรที่พูดยากมากเลยนะ พอมันต้องการในสิ่งเดียวกันเนี่ย แล้วเขาก็ต้องการจากคุณ คุณก็ต้องการจากเขา แล้วก็ไม่พูดเนี่ย แล้วมันดูเหมือนมันอึดอัด มันดูเหมือนมัน มันรู้สึก มันรู้สึก มันรู้สึกอึมครึมอะ แล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไง คือบาง บาง บางกรณีเนี่ย อ่า อย่างคุณเนี่ย อ่า ถ้าจะมาบอกว่า เอ้ย แล้วทำไมไม่ ไม่คุยกันล่ะ ทำไมไม่บอกเขาล่ะ มันก็จะมีคำ คำตอบออกมาบอกว่า คือเรื่องแบบนี้ต้องให้บอกเหรอ ทำไมเขาถึงรู้เองไม่ได้ เออ การเอาใจใส่อะไรแบบนี้ ทำไมเขาถึงรู้เองไม่ได้ จะให้เขาเอาใจหรือจะให้เขาทำนู่นทำนี่หรือให้เขาแบบ เออ ดูแลเทคแคร์เนี่ย มันก็คือหน้าที่ ทำไมเขาถึงไม่รู้ ทำไมจะต้องให้บอก อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คือเขาก็อาจจะคิดแบบนั้นกับคุณ แล้วก็ต้องการสิ่งนั้นเหมือนกันกับคุณ เพราะฉะนั้นต่างคนก็ต่างไม่รู้ตัวเองว่า ต้องจริงๆแล้วต้องใส่ใจกัน ต้องดูแลกัน เนี่ยมันเป็นปัญหาหนึ่งที่ทำให้คุณกับเขาเนี่ยเหมือนกับว่า มัน มันผิดหวังอะมันผิดหวังทั้งๆที่โอเคคุณทั้งสองคนก็ยังรักกันอยู่แหละถ้าถ้าไม่รักกันนะก็คงไม่พยายามที่จะกลับมาเจอกันพอมันเหมือนทะเลาะกันใช่ไหมพอกลับมาเจอกันเนี่ยคุณก็มีการคาดหวังเขาก็มีการคาดหวังว่าต่างคนต่างคาดหวังว่าเอ่อ จะกลับตัวจะดีขึ้นจะเข้าใจจะเข้าใจแล้วก็จะปฏิบัติต่อกันจะปฏิบัติดีขึ้นคือสมมติว่าอ่ะเขามาเจอคุณเนี่ยเขาก็ต้องคิดแล้วว่า คุณจะต้องปรับตัวให้ดีขึ้นคุณจะต้องคุณคงทำตัวให้ดีแล้วคุณคงเข้าใจเขาแล้วคุณคงจะแบบยอมคือมันก็ไม่เชิงยอมหรอกแต่คุณอาจจะต้องคือเขาก็คงคาดหวังว่าคุณจะคงจะรู้ตัวว่าคุณคุณผิดนะอะไรนะแบบเนี้ยที่คุณไม่เอาใจใส่เขาแล้วคุณเองก็คาดหวังเหมือนกับเขาพอมาเจอกันอีกตีกันอีกนิ่งใส่กันเพราะฉะนั้นความความคาดหวังเนี่ยมันเลยเป็นเป็นความผิดหวัง แต่ถ้าการที่คุณเข้ามาฟังคลิปนี้หรือใครเป็นชาวส่องที่เข้ามาส่องเนี่ยก็อยากให้เข้าใจในกันและกันนะคะว่าต่างคนก็ต่างทำงานเหนื่อยก็ลดอีโก้ลงมาคุณเอาใจใส่ใส่เขาเขาเอาใจใส่คุณแบบเนี้ยมันน่าจะดีกว่าการที่มานั่งคิดเอาเองว่าทำไมเรื่องแค่นี้ถึงคิดเองไม่ได้มันดีกว่านะคะคิดเองไม่ได้ละค่ะต้องบอกกันนะคะต้องคุยกันก็ต้องปรับเขาเรียกว่าต้องหันหน้าเข้ามาหากันเนาะมันน่าจะเป็นทางออกที่ดีสำหรับคุณและเขานะคะเพื่อนๆชาวธาตุลม ไพ่ Romance Angel อยากบอกอะไรกับคุณคะ คุณกับเขาอะคุณกับเขาอะ แยกกันจบกันมันก็เหมือนกับบล็อกกันหรือว่าห่างออกจากกันทะเลาะกันเนี่ยบ่อยมากเลยนะแล้วก็ไปไหนกันไม่รอดสักทีสุดท้ายแล้วก็ต้องกลับมาหลายๆครั้งทำไมคุณไม่หาเหตุผลหาประเด็นล่ะคะแล้วก็มาคุยกันว่าทำไมเราถึงเป็นอย่างนี้ ที่จริงแล้วบอกได้เลยนะคะว่าที่พูดไปทั้งหมดอะ ทุกต่างคนต่างต้องการในสิ่งเดียวกันแล้วก็คิดเองว่าทำไมถึงต้องให้พูดทำไมถึงต้องให้บอก แล้วก็อีโก้แล้วก็ไม่พูด แล้วก็กลายเป็นความอึดอัด พออีกคนนึงจะหยอกล้อหรือว่าจะพูดดีทำดีก็เหมือนกับว่ากลัวแพ้มันเหมือนความรักมันเป็นการแข่งขันยังไงก็ไม่รู้ถูกไหม เรียนรู้กันให้มากกว่านี้นะคะจะทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาดีขึ้น จริงๆค่ะเปิดใจที่จะเรียนรู้เรียนรู้กันคุยกันให้มากขึ้นนะคะเข้าอกเข้าใจกันให้มากขึ้นจะทำให้ความรักของคุณเนี่ยดีขึ้นจริงๆเพราะฉะนั้นคุณทั้งสองคนต้องนะคะต้องหันหน้ามาคุยกันปรับความเข้าใจกันให้ได้อย่างลึกซึ้งวางอัตตาตัวตนวางอีโก้ของตัวเองลงไปนะคะ เพราะสุดท้ายแล้วคุณกับเขาก็คือเนื้อคู่กันโอ้ถ้าจะทะเลาะกันไฟแลบขนาดนี้เนี่ยนะคะถ้าเป็นคู่อื่นๆที่ไม่ใช่คู่กันเนี่ย คงเลิกลากันไปนานแล้วแต่เพราะเหตุใดถึงกลับมานะคะกลับมาหวนกลับมาหากันเสมอก็เพราะว่าคุณกับเขาก็คือเนื้อคู่กัน เพราะฉะนั้นหวังว่าคลิปนี้จะปลดล็อกนะคะจะปลดล็อกความเป็นคุณแล้วก็ปลดล็อกความเป็นเขานะคะโอเคค่ะก็น่าจะ ครบถ้วนแล้วล่ะสำหรับชาวธาตุลมน่าจะเป็น guideline ให้กับคุณเป็น guideline ที่มีประโยชน์ให้กับคุณนะคะถ้าพลังงานของคุณตรงค่ะสำหรับเพื่อนๆที่สนใจดูดวงส่วนตัวรายละเอียดก็แปะไว้ใต้คลิปแล้วนะคะ